GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ ในที่สุดรถ Compact SAV จาก BMW รุ่นล่าสุดก็มาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว ที่อยู่ข้างๆผมนี้คือ BMW X3 รุ่นที่ 4 ในรหัสตัวถัง G45 ครับ ซึ่ง G45 เนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ BMW ที่แบบว่า ผมคิดว่าเรามีเรื่องถกเถียงกันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความใหม่หลาย ๆ อย่างที่ผมมองว่าดูดีครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูและทำความรู้จักกันดีกว่าว่า X3 G45 ที่มาขายไทยมีอะไรยังไงกันบ้าง เราไปดูกันครับ เอาละครับ เรามาดูรอบคันของ X3 ตัว G45 กันนะครับ อย่างแรกเลยคือ X3 โฉมนี้นะครับ ใหญ่ขึ้นกว่า X3 โฉมที่แล้วทุกมิติ แต่มีจุดหนึ่งก็คือรถมีความเตี้ยลงนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวที่ขายไทยนะครับ เป็นรหัส 20D X-Drive กับ M50 นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราไปดู M50 กันทีหลัง แต่ตัวเริ่มต้นที่เป็น 20D เนี่ย มาพร้อมชุดแต่ง M Sport นะครับ เครื่องเป็นดีเซล 2.0 197 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ทำ0ถึง100 ที่ 7.6 วินาทีนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเครื่องอนุกรมมาตรฐาน อ่ะ เรามาดูรอบคันกันดีกว่า เราได้design language ใหม่ที่ภาพรวมทั้งคันอ่ะจะให้feel ที่ผมรู้สึกว่าเหมือน XM มาก แต่มีการ tone down ลงมาให้มันกลายเป็นรถ Compact SAV ของเขานะครับ เราได้kidney grille ชิ้นนี้พร้อมกับกระจังทรงที่เป็นทรงตั้งทะแยงมุมแบบนี้ พร้อมกับชุดกันชนที่ดูเรียบขึ้น และไฟหน้า BMW Adaptive LED ที่เป็นทรง L 2 ชิ้นนี้นะครับผม แล้วก็หัวมีความกดที่มากขึ้น พร้อมกับสัดส่วนที่ดูแบนมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนพอมองเห็นก็จะมีคำถามว่า เฮ้ย ภาพในเน็ตอ่ะมันดูเหมือน ตัวนั้นแหละ ผมให้ทุกคนรู้แหละว่าจะพูดถึงอะไร แต่ผมอยากบอกว่าคันจริง สำหรับผมนะ ถือว่าสวยอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ถึงมันจะดูเหมือนก็ตาม แต่ผมดูแล้วค่อนข้างโอเคนะครับผม ถัดไปที่ด้านข้างนะครับ เราจะได้ล้อขนาด 18 นิ้ว ซึ่งเป็นล้อ M Sport ซึ่งมีความผมว่าดูใช้ได้นะครับ พร้อมกับดีไซน์ด้านข้างแบบใหม่ที่เรียบขึ้น รวมถึงมือจับประตูที่เรียบไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังนะครับ เป็นฝาท้ายที่เป็นไฟทรงตัวลูกศรชี้เข้าหากันพร้อมกับท้ายที่เรียบขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าความเปลี่ยนแปลงของ G45 มีอะไร เราไปดูกันครับ เอาละครับมาที่ภายในของ X3 ตัว 20D ในรหัส G45 ครับ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปแน่ ๆ คือ เราได้คอนโซลรวมถึงชุดการออกแบบต่างๆ ที่มีความเป็น SAV ของ BMW ก็คือเป็นคอนโซลชิ้นที่ลาดรวม มีความ solid มีความดูเป็นแบบ material แบบค่อนข้างดูแบบให้อารมณ์ที่แข็งแกร่งดีกว่าใช้คำนี้ครับ ซึ่งนั่นทำให้ช่องแอร์นะครับต่างๆเนี่ยรถมันจะดูติดวัยรุ่นนิดนึงพร้อมกับหรือแม้กระทั่งเนี่ยครับชุด control เบาะต่างๆ รวมถึงล็อกอะไรเงี้ยมันดูเป็นก้อนชิ้นพร้อมกับคำว่า X3 ตรงเนี้ยรถมันดูวัยรุ่นมากอ่ะแล้วจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตคือ Interact Bar ครับที่เป็น Language Design ออกแบบของ BMW ยุคหลังๆ ที่ตั้งแต่ iX มาซีรีส์ 7 หรือว่าตระกูล G60 เนี่ยมันจะเป็นผลึกแก้ว แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบผลึกใสที่มีการเล่นเส้นให้มันดูเป็นแบบ material เหล็กมากขึ้นอ่ะแท่นชาร์จโทรศัพท์มี USB มี แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น M Sport เนี่ยเขาก็ให้trim ต่างๆ ที่ดูเป็น M Sport มากขึ้นอ่ะแล้วเรายังได้คอนโซลสไตล์ผ้าแบบเดียวกับมินิที่เป็นผ้าแบบรีไซเคิลนะครับ และหนังก็เป็นหนังวีแกนนะครับ ใน 20D ตัวที่ขายไทยก็คือเราได้หลังคากระจกชิ้นนี้มาด้วย แล้วก็ iDrive ต่างๆ รวมถึงเกียร์ที่เป็น e-shifter พวกเนี้ยก็คือลดโทนความเป็นคริสตัลลง แต่ทำให้มันดูเป็นแบบวัสดุที่ค่อนข้างแบบอย่างที่ผมบอกมันดูแข็งแกร่งมันดูแบบบึกบึนมากอ่ะแล้วก็ได้ BMW Curve Display ที่เป็น OS 8.5 มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมขอไปนั่งหลังสักทีหนึ่งสั้นๆ ดีกว่าว่าตัว X3 ตัว G45 เนี่ยมีการแก้หรือปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับเบาะหลังในสัมผัสเบื้องต้นยังไงเราไปดูกันดีกว่าครับ ผมแวะมานั่งเบาะหลังนิดนึง ผมพบความเปลี่ยนแปลงเลยเบาะหลังมีตำแหน่งที่ผมสัมผัสได้ว่าสูงขึ้น เพราะตอนเรารีวิว iX3 ตัว gen ที่แล้วไปเนี่ยตำแหน่งผมรู้สึกว่าการขึ้นลงรถเนี่ยอันเนี้ยเหมือนจะขึ้นลงยากขึ้นนิดนึงเนื่องจากตำแหน่งเบาะมีความสูงที่ขึ้นมาชัดเจน แต่เนื้อเบาะสัมผัสเบาะต่างๆ ตรงเนี้ยเอ้ยมันนั่งได้สบายขึ้นนะครับ เพียงแต่เบาะรองนั่งตรงเนี้ยผมว่าสั้นลงนิดเดียวแต่ด้วยความนุ่มของเบาะทั้งหมดทำให้ผมรู้สึกว่าเบาะนั่งสามารถรักษาเอกลักษณ์ของการนั่งโดยสารด้านหลังเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันหรือครอบครัวได้อยู่ และในตัว 20D นี้ครับเราได้เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon มาด้วย พร้อมกับดีไซน์ต่างๆ ตรงนี้ครับที่เป็นผ้าสังเคราะห์แล้วก็หนังที่เป็นวีแกนแต่มุมในการวางต่างๆ โอเค รวมถึงได้แอร์นะครับ แยกโซนที่เป็นดิจิตอลมาพร้อม USB-C พร้อมช่องแอร์ทรงตั้งที่อาจจะดูแปลกตานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ตรงบุคลิกของตระกูล X นะครับที่เป็น SAV แล้วด้วย X3 เป็นรถที่ค่อนข้างจะแบบขายครอบครัวขายวัยรุ่นมากขึ้น รถทำออกมาได้ดูตรงโจทย์มากขึ้น เหลือแต่ว่าหน้าตาภาพรวมอะรู้สึกว่าชอบไหมอะไรยังไง แต่ถ้าเป็นผมผมยังยืนยันคำเดิมว่า ผมให้คันจริงสวยกว่าในรูปอินเทอร์เน็ต เราดูเวอร์ชั่นบ้านไปแล้ว แต่วันนี้นะครับ BMW Thailand เขาเซอร์ไพรส์เพราะเขาส่งตัวแรงของ X3 มาใน Day 1 เปิดตัวเลยกับรหัส M50 เดี๋ยวเราไปดู M50 กันดีกว่าว่าเขาดุดันขึ้นยังไงจาก X3 ปกติครับผมเราไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับ ย้ายมาที่ X3 ตัว M50 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ BMW ทำ SAV รุ่นนี้เป็นรหัส M50 M50 หมายถึงรุ่นที่เรียกว่าแรงเกือบจะเป็น X3M แล้วนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆ แน่ ๆ เลยก็คือ เราจะได้trim ต่างๆ ที่เป็น M Sport Pro ดูกระจกมองข้างสิครับ กระจกมองข้าง Aero งี้นะครับ ล้อก็เป็นล้อที่เป็น Aero พร้อมกับเบรกที่เป็นเบรกแดงนะครับ ซึ่งเป็นเบรก performance ของ BM นั่นเอง แล้วก็ชุดช่วงล่างต่างๆ ที่เป็น Adaptive M นะครับ เราลองดูกระจังหน้าชิ้นนี้นะครับ ความดุดันของชิ้นกันชนต่างๆเนี่ยรวมถึงkidney grille glow เหมือนเดิม แต่ชิ้นเป็นชิ้นแนวนอนพาดตรงเนี้ยซึ่งเป็นช่อง flap อากาศแบบ Adaptive ด้วย โดยที่เครื่องนะครับในรหัส M50 เนี่ยได้ 3.0 ลิตรนะครับ เป็น 6 สูบเรียง 369 แรงม้านะครับผมซึ่งเรียกว่าน่าจะเป็น SAV ของ X3 ครั้งแรกที่ถูกใจคนเท้าหนักที่อยากได้ X3 นะครับผมอ่ะรายละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าสิ่งที่เพิ่มจากตัว 20D พอเป็นห้องโดยสารมีอะไรบ้างเราไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับมาดูภายในของตัว M50 กันดีกว่าครับ ถ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต่างแน่ๆเลยก็คือวัสดุหลักๆนะครับเราได้หนังแท้นะครับเป็นหนังที่เขาเรียกว่า Merino ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย M นะครับพร้อมกับสีแดงที่เป็นตัว center ตรงนี้ครับแล้วก็ paddle shift เหล็กที่แบบว่าเรามี boost มาอีกแล้วแล้วก็trim ต่างๆที่ดูดุดันแบบสไตล์ M มากขึ้น ความต่างตรงเนี้ยถ้ามองก็คือตัว 20D กับตัว M50 เนี่ยการตกแต่งของ M50 มันให้ความสปอร์ตมากขึ้นแบบสามารถสัมผัสได้ การจัดวางต่างๆ ฟังก์ชันใช้งานต่างๆ อะไรเหล่านี้ก็คือไม่ได้ต่างจากตัว 20D มากนะครับผมว่าตัวเนี้ยผมขึ้นมาแล้วผมแบบ ซีซาร์ดนิดนึงอ่ะโอเคนะเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ชมกันไปแล้วสำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือผมว่า X3 ตัว G45 เนี่ยมีการปรับปรุงในภาพรวมที่เยอะมาก ปรับปรุงอะไรหลักๆ เลยเนี่ยผมให้ปรับปรุงในเรื่องความทันสมัย ปรับปรุงในเรื่องบุคลิก ปรับปรุงในเรื่องความชัดเจน และรถอ่ะมันดูเป็นรถที่มีอายุน้อยลงกว่า 3 รุ่นที่แล้วมากๆ ฉะนั้นอย่างเดียวเลยที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องมาดูด้วยตัวเองก็คือ คุณโอเคไหมกับเส้นสายปัจจุบันของ BMW X3 ตัวนี้ ที่อาจจะคล้ายตัวอะไรสักตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ต้องพูดก็น่าจะทายออก แต่ถ้าเป็นผมผมถือว่าสวยขึ้น มีสิ่งต่างๆ ที่ให้มาดูน่าใช้มากขึ้น และโดยเฉพาะข้างหลังผมนะครับ การที่นำ M50 มาเนี่ยทำให้ X3 มี line-up ที่สามารถจับตลาดคนที่อยากได้รถ SUV คัน Compact ที่เน้น performance อะแบบที่ฝั่ง Mercedes เคยทำได้ ก็มี M50 นี่แหละที่มาจับตลาดแล้ว เอาล่ะ อยากบอกว่าในวันเวลาที่ผมถ่ายอยู่ตอนเนี้ยราคาอย่างเป็นทางการยังไม่ประกาศนะครับ แต่ในเบื้องต้นนะตอนนี้ที่ผมพูดได้ก็คือตัว 20D นะครับ ราคาเกิน3,500,000 บาท แต่น่าจะไม่เกิน3ล้าน7ส่วนเจ้า M50 ตัวนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 4 ล้านต้นๆ ไม่เกิน4ล้าน3ถูกผิดยังไงเดี๋ยวไปดูตอนท้าย แต่ถ้าเกิดไม่มีซ่าท้ายเทปก็แปลว่าราคาก็ต้องไปว่ากันทีหลังนะครับผม และทั้งหมดนี้คือ GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่า BMW X3 G45 ถ้ามีเวลาแล้วก็คิวรถว่าง เราได้เจอกันลองแล้วเล่าเต็มๆแน่นอนครับ พบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนครับ เทปนี้ยังไม่จบครับ เทปอันนี้ขอเป็นการขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ดู BMW 320d G20 LCI 1 มาแบบล้นหลามมากนะครับผม LCI 2 อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ พร้อมแล้วที่งาน Motor Expo ครับผม เปลี่ยนอะไรบ้าง เปลี่ยนหลักๆ คือ detail ด้านนอกอาจจะดูไม่ค่อยต่าง แต่ด้านในนะครับ เราได้พวงมาลัยใหม่ เราได้คอนโซลใหม่ เราได้ชุดแอร์ใหม่แบบซีรีส์ 4 ตัว LCI เราได้ Interact Bar นิดนึง เราได้จอ OS 8.5 และราคา 2,790,000 บาทเหมือนเดิมครับผมสามารถมาดูตัวจริงได้ที่ Motor Expo นะครับ โดยภาพรวมเรื่อง performance อะไรไม่ได้ปรับมาก เพราะฉะนั้นใครขับ LCI 1 ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ส่วนใครกำลังจะซื้อ LCI 2 พร้อมแล้วมาจัดได้เลยครับผม ไปแล้วครับ จบจริงครับสวัสดีครับ